ระหว่างของกินกับ แฟนหนุ่ม คำหมื่นจะเลือกใครนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้ผมพา คำหมื่นมาทำตาม คำขอของ FC นะครับผม บอกว่า ให้ คำหมื่นเลือกนะครับผม ระหว่างนี่ครับ ระหว่างกล้วยสุกๆเหลืองๆอร่อยๆกับ ผู้บ่าวนะครับนั่น กับพายประกายแก้วนะครับ ว่าคำหมื่นจะเลือกใครนะครับผม ให้ คำหมื่นเลือกตัดสินใจนะครับว่า ระหว่างกล้วย อร่อยอร่อย กับหนุ่มหล่อๆคำหมื่นจะเลือกใครนะครับ ตอนนี้ผม เดินมาหาพายประกายแก้วก่อนนะครับผม เพื่อจะให้คำหมื่น ได้เลือกว่า ระหว่างของกินกับ แฟนหนุ่ม คำหมื่นจะเลือกใครนะครับ ดูครับ หนุ่มหล่อของเราก็ ปฏิกิริยา เห็นคำหมื่นแล้วก็ หันมาต้อนรับกันเลยนะครับผม คำหมื่นคำหมื่นกล้วยกล้วยกล้วย หยุดเลยครับผมกินกล้วยกล้วยกล้วย ลังเลนะครับผมตอนนี้ลังเลครับ จะไปไหนดีครับ กล้วยอยู่ตรงหน้านะครับผม ไม่รู้จะไปที่ไหนดีนะครับ หนุ่มก็อยากไปหา กล้วยก็อยากมาหานะครับ อ้าวหันมาหากล้วยแล้วครับผม อ้าปากใส่เลยนะครับกินโทรศัพท์ผมก็ไปแล้วว้า <laughs> ไม่ได้นะครับผม อ่ะกินด้วยกันครับ ในที่สุดคำหมื่นก็เลือกกินอยู่ดีนะครับผม ต่อให้หนุ่มหล่อแค่ไหนก็เอาคำหมื่น ไปไม่ได้นะครับผมนอกจากจะมีอาหารและของกินอยู่ด้วยนะครับ เราจะให้คำหมื่นกับพายประกายแก้ว กินด้วยกันนะครับผม แก้วสวัสดีครับหน่อยเร็วลูก ครับเร็ว ตลอดนะครับเร็ว ครับหน่อยดังๆหน่อยเร็ว ครับผม เราจะป้อนกล้วย สองเชือกด้วยให้กินด้วยกันนะครับผม หาแก้วแล้ว ครับ ครับนะลูกครับหน่อยครับ อ่า เก็บเอา กินด้วยกันนะครับ วันนี้พามาเยี่ยม พายประกายแก้วเหมือนเดิมมาทำตาม เอฟ ซี เรียกร้องนะครับ ระหว่างกล้วยกับ แฟนหนุ่มคำหมื่นจะเลือกใครนะครับผม แต่ตอนนี้รู้แล้วนะครับ เก๋ของเราห่วงกินมากๆครับ กินด้วยกันนะเร็ว นี่ครับ หมดแล้วนะครับอ้าวให้หนุ่มรอแล้วครับสวัสดีครับเร็ว ครับแก้วครับสวยๆครับ หมดแล้วนะครับผมตอนนี้กล้วยหมดแล้วนะครับ กล้วยหมดแล้วก็กินสับปะรดด้วยกันต่อนะครับผม เป็นภาพที่สวยงามมากครับ ได้มากินอาหาร กับคนที่เขารักคำหมื่น สบายใจเลยครับผม รู้แล้วนะครับว่าเจ๊ของเราห่วงกินมากครับ กล้วยก็หิว แฟนก็อยากมาหานะครับผม ในที่สุด ก็เลือกของกินก่อนนะครับ จะได้อิ่มท้องครับผม รักผู้บ่าวไม่อิ่มท้องนะครับ คำหมื่นเอ้ย เขาก็บอกว่ารักผู้บ่าวไม่อิ่มท้องนะครับ กินกล้วยสิอิ่มท้องดีกว่าเขาบอก กินต้นสับปะรดด้วยกันครับ ถ้าคำหมื่น อยู่กับพลายประกายแก้ว ไม่ต้องผูกไม่ต้องมัดก็ได้นะครับผมแต่ว่าเรา ป้องกัน กลัวเขาจะไปกินข้าวนะครับ จะเดินไปกินข้าวแล้วเสีย สร้างความเสียหายให้ คนอื่นนะครับผมก็เลยต้องผูกต้องมัดไว้นะครับ ถ้าปล่อยไว้นี่สบายเลยนะครับ ไม่ไปไหนครับจะอยู่แค่บริเวณนี้ไปกิน หญ้ากินอะไรแต่เขากลับมาคืนนะครับแต่ว่าเราปล่อยไม่ได้ครับแถวนี้ทุ่งนาเยอะนะครับ ข้าวกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ก็เลยไม่กล้าปล่อยไว้นะครับ เราเลยต้องผูกมัดไว้ คนละหลักนะครับ ถ้าคนหรือว่าควานได้อยู่ด้วยนี่ ไม่ต้องผูกไม่ต้องมัดเลยครับปล่อยให้กินหญ้าแบบนี้สบายเลยครับ ช้างพวกเราเลี้ยงอยู่ด้วยกัน เป็นช้างที่ผูกพัน กันเกือบทุกเชือกนะครับเข้ากันได้ทุกเชือกไม่ต้อง ระแวงหรือว่าระวังว่าช้างจะทำร้ายกันนะครับ ถ้าเชือกไหนตัวไหนที่รู้ว่าทำร้าย เพื่อนๆเราก็ ต้องผูกต้องมัดไว้นะครับ แต่คำเหมือนของเรานี้ เดินทักทายเพื่อนไปทั่วเลยนะครับผม เป็นช้างที่ชอบเพื่อนมากๆครับ ถ้าเพื่อนเชือกไหน ชอบร้องหรือว่าชอบ เคาะมือนะครับผมที่เอาช้างที่เห็นช้างเอางวงเคาะพื้นดิน แบบนั้นแหละครับผมคำหมื่นชอบมากๆครับ เป็นช้างที่ชอบ บุคลิกแบบนั้นนะครับ คำหมื่นชอบเพื่อนบุคลิกแบบนั้นที่ เห็นแบบนั้นก็คือช้างที่คล้ายๆว่าถ้าเป็นคนก็สะดิดสะดิ้งนะครับผม ชอบร้องชอบส่งเสียง คำหมื่นชอบแบบนั้นครับ พี่ๆ เอฟ ซี อาจจะเห็นหลายๆคลิปนะผมครับผมที่คำหมื่นลงน้ำแล้วคำหมื่น จะสะดิดสะดิ้งภาษาอีสานของเราก็เรียกว่าสร้างหาวครับพี่น้อง สร้างหาว ชอบมากๆครับ ถ้าได้ลงน้ำตอนเช้าๆคำหมื่นจะมีอาการแบบนั้นประจำนะครับ อาการก็คืออาการช้างสดชื่นช้างร่าเริง ไม่เหงาไม่หงอยนะครับผม ช้างพวกเราเลี้ยงสมบูรณ์จะเป็นอาการแบบนี้ประจำนะครับผม จะมีอาการแบบนี้ประจำ เพราะว่าเขาได้กิน อาหารเต็มที่ กินน้ำเต็มที่ได้เล่นน้ำได้เล่นอะไร แบบธรรมชาติบ่อยๆนะครับ เราไม่ได้กัก อาหารหรือว่า จำกัดพื้นที่เขานะครับ เราพาเขาเดินเขาเที่ยวตลอดเวลา บางวันสะดวกหน่อยว่างๆหน่อยก็พา น้องช้างเราไปปล่อยกินหญ้านะครับผม ปล่อยกินหญ้า เลี้ยงด้วยกัน เพื่อให้น้องช้างได้เปลี่ยนอาหารแล้วก็ได้ คลายเครียดหลังจากที่ผูกหลักหรือ ผูกอยู่ที่เดิมๆนานๆนะครับแล้วก็ให้เขาได้กินอาหาร ตามอัธยาศัยเขา น้องช้างก็จะไม่ได้เกิดเป็น อาการโรคเครียดนะครับ โรคเครียดนี่ก็คืออาการของ ท้องช้างที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนน้ำนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ แต่ว่าช้างบ้านเราไม่มีใคร เป็นก็เลย ไม่ค่อยได้ให้ดูนะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ ตรงท้องช้างเขาจะเป็นบวมน้ำนะครับ นี่ครับเหมือนท้องคำหมื่นตรงนี้แต่ว่าคำหมื่นไม่ได้เป็นนะครับ จะมี บวมน้ำลงมาข้างล่างนะครับผมถ้า ช้างเชือกไหนที่เป็นโรคเครียดนะครับ อ้าวคำหมื่น หนีจากพายประกายแก้วมาแล้วนะครับเห็นกองหญ้า รู้ว่าหญ้าหมด มานี่แหละครับ มากิน คนเดียวเลยบอไปปั่นกันเลย เห็นของกินสำคัญกว่าตัวนี้คำหมื่นนี่ มาเอาไปให้ประกายแก้วหน่อยเร็ว ครับผม นี่ครับเป็นช้างที่รู้จักออดอ้อนกินนะครับผม เห็นควานเห็น ใครก็ช่างครับถืออาหารมาจะเป็นช้างนิสัยออดอ้อนกินนะครับ พายประกายแก้ว เจ๊ของเราไม่สนใจแล้วนะครับผมนี่ ได้ของกินไม่สนใจเลยครับ เลือกเข้าไปเลือกเข้าไปครับ เลือก สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ